ใครมีเงินแดงมาขายให้กูล้านหนึ่งกูให้หกกูให้ไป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 
จีผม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 เป็นหลุมอ่ะ
กลปนะ
อย่าเพิ่งลงได้ปะวะ
เออยังไม่ลง
มีจุดซ่อมมีจุดซ่อมมีจุดซ่อมมึงเห็นไหมมีจุดซ่อม
กลปน
เหมือนอินฟินิตี้บัม GTO ดีกว่านะ
มึงฟังกูนะมึงอย่ามึงฟังกูนะเราจะไม่เอาศพมันขึ้นรถนะมึงโฟกัสแค่เพื่อนที่โดนอุ้มไป get ไหมเราจะกักศพที่พื้นไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้เล่นกับเพื่อนเพื่อนจะไม่ได้เล่นถ้าเราทำแบบนั้นน่ะมันจะมั่วทั้งสองฝ่าย มึงไม่ต้องเอาศพมันขึ้นรถนะเราจะกักศพที่พื้นนะถ้าไฟกันน่ะจำด้วยนะ
แม่งจะพังปีไหนวะเนี่ยเฮียมีจุดซ่อมตรงปั๊มด้วย
ถ้าสมมติว่ามึงเอาศพมันขึ้นรถแล้วมันเอาศพเพื่อนมึงขึ้นรถด้วยเพื่อนมึงจะหาย มึงวัดกับมันคีนๆไปเลย
ไปลงรถวะน่ะในแลนฟ้า
เพื่อนมึงจะรับหลังกูทำไม
ต้องลงรวมกันนะพี่อย่าแยกเหมือนเมื่อกี้นั้นพี่
ไม่ใช่พวกเราใช่ไหมในแลนฟ้า
เออมันหนีออกมาแล้ว โดนบัมเล่น
เฮ้ย
อุ้ยโลละ
เขาเปิดแล้วนะ
ก็วัดกันไปเลยถูกปะล่ะ
ไอ้แม่งมาขายวัตถุโบราณข้างไว้สัตว์
ใครยื่นมาเนี่ย
รถคันนี้มีใครอยู่ข้างใน
ใครยื่นใครวะ
พังเว้ยเพราะว่าจุดนั้นมันเป็นจุดซ่อมอ่ะมันเป็นจุด
ยังเฮียยืน
ปืนยิงมาดิ
ไอ้คุยเคลไอ้คุยบนรถด้วยนะตอนลงไปเลือดมึงไม่เต็มนะ อย่าประมาทนะ
เอาพี่เข้ามาแล้วเหรอเนี่ยพี่ พี่ข้างหลังอ่ะ พี่อ่ะ
รับ 60M เลยครับพี่
ตื่นเต้นนะที่ปวดท้องนะ
ถ้ามันก็เคลื่อนนี่
มีอะไรเรียกนะออกมาขาย หารถตู้ขาย ปืนมันไม่อยู่มันเนี่ยปืนมายิง
เยอะแต่กลางดิ มันไปไหนอีกแล้วน่ะ
จ่าเขาถามหาพี่เนี่ย
เออไปเลย
โหลพี่
เออว่าไง
มีอะไรกันเนี่ย
ไม่มีอะไรเล่าเนี่ยตีกันเหรอ
ตีเหรอ
ใช่มีเรื่องกันเนาะ
เหมือน มึงก็กลัวอยู่กับมึงอะ
เขาตีกันเขาตีกันถ้าถอย
เดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนกู
กูปะมึงจะรับหลังกูปะเนี่ย
เฮ้ยมึงดูเงินในกระเป๋าเลยด้วยมันจะไปทำจุดอ่ะ
คันนั้นแหละถามหาพี่พี่จ่า
ซ่อมไม่ได้นะ
มันด่าไปด่ามามันจะหาเนี่ย
โอ้ยน่าจะได้แค่ รถบัมอ่ะ รถบัมอ่ะ
มึงจะด่ากูทำไมอยากรู้มึงจะด่ากูทำไมอ๋อ
นิ่งๆรถเราก็ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่มันขับรถบ้าผมมันก็มาด่าผมเลยอ่ะผมงงเนี่ยไอ้เฮียด่ากูแล้วบอกกูด่ามันไอ้เฮียเริ่มจะหมดความอดทนกับมันเลยนะไปเอาคณะไป
ที่ไหนไม่ไป
ถามมาครับ
นี่นะเอาดับเครื่องแล้ว
เฮียอีกกี่นาที ดูเว็บนะ
อยู่ไหมพี่ ก็บอกมา
ตัวเขาอยู่บน5 คนคัน
พี่กู
ทางลำทางลำ
เฮ้ยมึงอย่าทำกูขำเลยกูกินข้าวอยู่ เดี๋ยวกูสำลักไอ้เหี้ย
เบอร์โทรศัพท์มึงก็โทรดิบอกมาดิ
เอาคุยเลยอ่ะ
คุยอ่ะ
บอกเด้บอกเด้บอก
เพื่อนเพื่อน
ไอ้ชายแก๊งเราแก๊งเดียวกัน
เฮ้ย
กันอย่าด่า
โอเค
กูทำไม
โดน
มึงด่ากูเพื่ออ่ะ
มีโทรศัพท์
เจนเนี่ย
กูด่าสีดำ
โอเค
นั่ง
เหี้ย
ขับมาแวบ
ดีนะกูสีดำ
ไม่มันอาจจะด่าคันข้างๆก็ได้เมื่อกี้
เออว่ะ
เดี๋ยวมึงยิงล้อสี่เดียว
ไม่มีเงินดำขายไหมถ้ามีร้านหนึ่งพี่ให้ 60M เลยเอาปะ
มี
เนี่ยดูดิเนี่ย
เอาไหม 60M มาไหม
ด่ากูอีกแล้วไอ้เหี้ยด่ากูอีกแล้ว
เอาก็ด่ากันก็ชิวๆก็ด่ากันชิวๆไหนยิงหน่อยอยากโดนยิงอยากโดนยิงล่วงอยากโดนยิงล้มว้าว อยากโดนยิงล้มไปดูไว้มึงก็ยิงกูดิ
เฮ้ยเหี้ยไปแถวพูดเหี้ยอะไรวะ
อยากโดนยิงล้มมึงก็ยิงกูดิไอ้ควาย
แต่ก็ลงเอาแม่งเลย
ก็ลงมาดิ
คนไม่ครบขึ้นรถก่อน
เอาทำอะไรกัน
ไม่ครบทำไมหรอติดคุกฟรี
ไม่วันนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย
ก็ชุมนุมกัน
อ๋อ
เออ
เยอะหน่อยบอกด้วยนะ
บอกเจอ
ผมไม่ครบอะไรอุ้มโง่เลยติดคุก
ที่ซ่อมแดนเขียว
ด่ากูอีกแล้ว
ตากูแบบ
ยังไม่ทันอุ้มใครเลย
เฮียมึงกลับไปเอามาดิอ่ะจะไปเคลียร์กับมันบอกกูด่ามันก่อนเนี่ยเอามึงเอามันเนี่ย
เชื่อแต่คนก้มขายมาเฮ้ย
เออพี่ไม่มีคนสนใจเราเลย
พี่ต้องไปที่จุดลับๆหน่อยเอาจุดไหมพี่ก๊อต
ปวดหัวจัดเลยอะ
จุดเดียววัดอยู่เหรอวะ
ไม่กูจะบอกให้นะมันเยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยตรงเนี้ยตัดกันไม่ได้อยู่ดี
เดี๋ยวส่งครับพี่แป๊บนึงขอให้คิดว่า
เฮ้ยเล้ามันให้ยืดดิเล้ามันให้ยืดดิไอ้สัตว์กูฉุนว่ะเหี้ย
ชื่นใจอ่ะ
อีกคอเสื้อแล้ว
มันตีมตอนไหนดีแบบ
ถ้าส่งไปแล้วพี่จะด่าผมนะอาจจะดูยากนิดหน่อย
ถ้ามันเป็นจุดเดียววัดอยู่อะพี่พอจำได้อยู่น่าจะหาเจอเพราะคนขายเยอะ
จุดเดียวกับวัดอยู่เลยพี่
ดวงใจเนินนทรมานเอาดูเธอใน
มันมีบางคนจอดรอที่จุด
มันรอเกิดเลย
ฉันรักเธอยังไงรักและพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอฉันลงแล้วแก๊งเราลงแล้ว
หัวหมอ
ลงไหมวะ ด่า
ไม่รู้
มึงไปด่า
จะได้ตีกันยังเนี่ย
ต้องขับหา10 นาทีได้แค่จุดหนึ่ง
พี่บาส
แต่รู้
เฮ้ยดูไว้ เขาประกาศว่าหยุดเคลื่อนย้ายศพทุกกรณีเนื่องจากมีการ ยื่นใบพัดผ่านระบบ แจ้งน้องด้วยเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดกัน
มีเขาบอกห้ามอุ้มศพแล้ว
ฮัลโหลห้ามอุ้มศพเคลื่อนย้ายศพทุกกรณีนะมียื่นใบพัดที่เขาประกาศเมื่อกี้
ยื่นใบพัดที่เขาประกาศเมื่อกี้
เดี๋ยวจะได้ไม่ผิดพลาด
เดี๋ยวจะได้ผิดพลาด
ห้ามย้ายศพ
แล้วมึงจะเข้าตามกันทำเชี่ยอะไรได้ห้ามอุ้มเลย จะบอกให้อ่านประกาศดิอ่านประกาศสิ
อ่านประกาศด้วยพี่อ่านประกาศด้วย
ว่างเลยห้ามยื่นนี่ไอมีประกาศจากโรงพยาบาลไง
ใช่
ดีเลยดีเลยดีเลยดีก็คือห้ามเอาศพ
ไม่เราลงมาจานกันไหมอ่ะปะกลางถนนเนี่ยอ่ะปะ
มันร้านอะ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 มันร้าน
ร้านขวาด้วยเหรอพี่ร้านขวาด้วยเหรอร้านขวาด้วยเหรอ
ว่าพี่เก็บดังไว้ตดไหมฮะ
อุ้มผิดก็ขอโทษเขาด้วยนะ
อืม
โอ้โหมันมาแล้วแล้วมันดำเลยครับ
ไม่แต่ถ้ามันอุ้มกักเฉยๆได้ใช่ไหม
ไปแล้ว
ห้ามกักศพด้วย
ไม่ได้เลยจ้า
อุ้มห้ามเคลื่อนย้ายศพเลยอ่ะ
จ้าจ้า
ห้ามแตะเขาอ่ะ
จ้าเหมือนร้านนะได้ยินเสียงกูปะเนี่ยไมค์กูดับปะเนี่ยฮัลโหลจ้า
ได้ยินครับพี่
จะไม่มีตำรวจไล่เคสเราใช่ปะ
จกอันนี้ได้แล้วนะจกไอ้
ใช่ก็ใช่
อีก2 นาทีไม่ใช่เหรออีก2 นาที
นาทีสองนาทีใช่พี่ผมจับไว้ จับดับ
อะไรไม่ได้เลย พ่อให้หลอกก่อนนะ
อย่าเข้านะเว้ย
ห้าม
กติกติกติ
อย่าลืมนะเข็มทิศแรกได้นะผมเหลืออยู่10 อันนะ
เฮ้ยเขาห้ามพนันในเมืองเราพนันกันเองในแก๊งไหมยังเฮยูเคเนี่ย
ก็พี่ก็เอาเข็มทิศมาให้ผมไงแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
ดีมาดี
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ กูเป็นเจ้าอ่ะกูต้องอยู่ฝั่งที่มันไอ้นี่อยู่แล้วที่พวกมึงแทงกันน้อยกว่าอยู่แล้วกูจะได้แดกตังค์ของมึง
ผมยังเฮ
ถึงแรกเลยแรกเลย
แรกเลยพี่ก็
ยังเฮได้ได้
ใครแทงยังเฮมากูรับหมดมึงรวบไปเลยรวบเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวผมไปทำต่อเองก็ได้ครับจะเอา
นับยังไงพี่นับไฟหรือนับสกอร์
นะแพ้ชนะเลยนะแพ้ชนะเลย
UK 3 ล้าน UK 3 ล้าน
2 M
โอ้มีตังค์เหรอไอ้เกิ้ล
ยังเฮ3 ล้าน
ไม่เอางี้เอางี้ใครแทงยังเฮรวมยอดที่ดีมดิทักมาหาดีมดิเอาจริงจังนะ
กูขายอยู่มาเฝ้าจีกูเลย
เอาจริงจังนะเอาจริงจังนะ
มันอยู่ที่นี้มันอยู่ที่จุดเข็มทิศ2 คนรถแมว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไม่ทันที่กด
แมว
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเอามันไม่ลงเอามาลงรถไม่ได้เหมือนแขนด้วนเลย
มือแตก
กัดไม่เป็นไรกัดไม่เป็นไร
ครับโจ
โจ
เบอร์ในทีเอสนะไม่ใช่เบอร์ในดักแชทไอโจ
ไม่มึงทักมาหากูเลยมามึงทักมาหากูเลยมาใครแทงยังเฮอ่ะ
มันอยู่ที่พื้นคนหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่พื้น
ใครแทงยังเฮมาเลยใครแทงยังเฮมาเลย
อย่าเพิ่งยังเฮไอ้มาร์คมันบวกนะเดี๋ยวมันลงรถแน่มันลงรถแน่
มาไปจะถึงแล้วจะถึงแล้วเข็มทิศเข็มทิศเข็มทิศ
รถแมวเนี่ยรถแมวเนี่ยผมไล่ชนไปเลย
ที่ไหนมาที่ไหน
เข็มทิศเลยเข็มทิศเลย
ไปหามาหน่อยไปหามาหน่อย
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
แล้วรวมได้แล้วมันรวมได้แล้วเวลามันจะได้แล้ว
เพื่อนมันอยู่สุสานนะ
ใช่เพื่อน
มันอยู่ลากขึ้นมาลากขึ้นมา
ลงแล้วลงแล้ว
สีดำ
ทางลงทางลง
เอาอุ้มศพเขานะห้ามเคลื่อนย้ายศพนะ
เดี๋ยวจะรวมตรงไหนขอแค่จีเดียวนะเดี๋ยว
สุสานไงที่จกไงที่จกเข็มทิศไงดิม
เอาไปข้างนอกแล้วไปข้างนอกไปปั๊มที่จีแล้วเล็บไปปั๊มที่จีแล้วเล็บปั๊มที่จีแล้ว
ร้านกิจพี่ไปทางร้านกิจ
รถแมวเทารถแมว
รถแมวนะ
แมวนะมันจะฟังนะ
นึงมาไอ้คนอื่นมารถแมวได้ป่ะรถแมวไหน
มันหนีเข้าป๊อปคอร์น
ออกได้พี่ออกได้ข้างหลังพุ่ม
สุสานโอ้มันหนีเข้าป๊อปคอร์นได้ไง
วับไม่ได้ดิถ้างั้นมันต่อเนื่องมันวับไม่ได้มึงเอามันดิมันต้องวับไม่ได้เว้ยถ้ามันต่อเนื่องอย่างเงี้ย
มันเล่นในป๊อปคอร์น
เนี่ยมันเล่นหลุม
ไม่ได้พี่
หมเหลืองอะ
โอ้ก็ป๊อปคอร์น
มันเข้ามาตายในป๊อปคอร์นเดี๋ยวพี่
เนี่ยหมเหลืองเอามันมาดิเอาศพมันมาดิเอาศพมันมาดิมึงเอาศพมันออกมาดิ
ไม่ใช่เหรอพี่
ห้ามเคลื่อนห้ามเคลื่อนห้ามเคลื่อน
เราวันนี้
แบบไหนของมันวะของเรากดเข็มทิศได้แล้ว
ไม่ถ้างั้นมันตายก็มาดัก
ไม่ปล่อยเลยมาลงเข็มทิศเลย
ลงเข็มทิศเลยนะ
ลงเข็มทิศลงเข็มทิศลงเข็มทิศไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาลงเข็มทิศลงเข็มทิศ
ตายป่ะน่ะ
เพื่อนใส่กันอยู่ในหลุมออกได้ออกนะ
ครับแพทออกมาก่อน
เก็บรถกันหมดเลย
เริ่มเยอะแล้วนะ
ออกได้ออกนะ
เอาเฮ้ยมันเยอะนะมาเด้มาเด้สุสานมาสุสาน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 ก่อนสุสานก่อนสุสานก่อนมันเยอะมากเร็ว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 
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
ต้องพากูไปเก็บก่อนเล่นไม่ได้
เออผมก็จะไปเลยนะ
ไอ้มึงจะด่ากูไหมเนี่ย
ไม่ด่า
เราก็เล่นต่อได้เราก็เล่นต่อได้
ชวนทิ้งเลยเหรอพี่ว่างก่อนไม่เอาเลย
เก็บไปเลยไม่ต้องไปมันแค้นมันทำให้มันแค้น
มันห้ามบัฟป้าใน
ปล่อยมันเก็บเลย
บัฟได้
ต่อเนื่องไหมหนูว่า
ต่อเนื่อง
เอาบัฟมันมาตั้งแต่ข้างนอกแล้ว
รับเลย
โอเคโอเค
มันต่อเนื่องนี่มันต่อเนื่อง
มันกดเกิดไม่ได้ใช่ปะ
มันกดไปแล้วมันกดไปแล้ว
อ้าว
ช่างแม่ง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 
ไอ้บัวลอยมันพูดอะไรบัวลอย
ขยะขยะหนีไปไหน
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ไปไหนปิ้งไก่
ขยะ
ปิ้งไก่ไปไหน
ทิ้งมือหมดแล้วสัตว์
ตอนทิ้งหมดแล้ว
ด่าเลยครับ
ไหวไหมวะออกเลยออกเลยออกเลย
เข็มทิศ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 เบิกรถเบิกรถเข็มทิศเบิกรถเข็มทิศ
มันต้องกดเกิดไม่ได้ดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้ว
แป๊บนึงนายรัว
พี่เบิกรถมาชนให้หน่อยดิ
มันไม่ได้อยู่ดีแล้วเพราะอุ้มไม่ได้
บัว
บัวเมื่อกี้กูได้ยินบัว
กูก็ได้ยิน
เบิกรถมาชนให้หน่อยดิ
ใครวัดต่ออะไรนาย
เออ
เราไปจบกันเถอะ
ขวาสุดขวาสุดดิมขวาสุดขวาสุดขวาสุดดิมขวาสุด
โหลโหลชนรถให้หน่อยทางออกขวา
ทางออกขวา
ชนให้
ขนาดเขาน่ะสองคนน่ะ
ไอ้โทนี่โทรมาแล้วตัดวางสายไปแล้ว
ช่วยแบบนี้ก่อนไป
ช่วยชันหมาใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้
ฮัลโหลอันนี้คือ มึงขายกันยังอ่ะยังนี่ไหม บางคนขายไปแล้วใช่ไหม
ได้ขายมาจุดเดียวเองนะ
เมื่อกี้เดี๋ยวคือมึงจกเสร็จมึง เอาเงินแดงมารวมพี่ๆนะเว้ยถ้าขายไปแล้วอ่ะ
เราค่อยบอกว่าเราขายแล้วเราขายไม่ออกเลย
เรายังไม่ได้ขายเลยเนี่ยคันที่เนี่ยยังไม่ได้ขายสักอันเลยเนี่ยสี่อันเลยไอ้เหี้ย
พอได้เข็มทิศใช่ไหมคู่มึงก็เปิดเข็มทิศไปทำต่อเลยเว้ยแต่มึงถ้าเกิดมึงเอาของส่วนตัวพกไว้มึงต้องเอาของส่วนตัวไปเก็บก่อนนะแยกก่อนนะเว้ย
รวมของส่วนตัวให้แก๊งเลยก็ได้พี่เพราะว่านิดหน่อย
แต่พี่จะบอกว่าถ้าเกิดมึงช่วยกันนะมันจะเร็วมากเว้ย
รับเงินแดงล้านหนึ่งให้50 ล้าน
แต่ตะกี้ได้ไหมครับพี่ชาย
โคตรรวยอ่ะ
พี่ก๊อตเรียกอะไรครับพี่ก๊อต
นี่อันนี้7
โคตรรวยอ่ะ
672 672
พวกเศรษฐี
672เงินแดงมาให้พี่ได้นะเงินแดงที่ขายแล้วอ่ะ672
นี่เปิดก่อนเลยมึงอ่ะ
ได้เข็มทิศแล้วคู่ตัวเองได้เข็มทิศแล้วไปเปิดแล้วไปต่อเลย
อะไรนะพี่ดำ
เปิดเข็มทิศดิ
กาชามันมีเงินแดงไหมพี่
ไม่มี
แลนแดงใกล้ๆ
มาร์กเลย โทรหาโทนี่ก่อนพิมพ์โทรมาไหมไม่รู้
พี่ขับยาวๆอ่ะนู่น
แลนฟ้าก็ได้พี่แพทแลนฟ้าแลนฟ้า
นอกเมือง
จบได้36นะจบได้36นะ
มีชินแทง UK มา2 ล้านยังเฮไอเปเปอร์500,000นะ
ชิน ไม่ใช่ไอชิน
พี่ดำเลขอะไร
526400ใครแทงทักมาใครแทงทักมา
ไม่เลขอะไรไปถึงเลขไม่ได้แทงไป
แทงไหม
453
แทงอ่ะไม่มีตังค์
คนละห้าไหมคนละ
ใครแทงทักมาใครแทงทักมา นับแพ้ชนะนับแพ้ชนะ
ชนะร้อยจริง
พี่แทงอะไรพี่แทงอะไร
ชนะร้อยน้อง
โอนแล้วโอนแล้วเว้ยโอนแล้วเว้ยโอนแล้วเว้ย
ไม่เดี๋ยวค่อยโอนก็ได้จะได้ไม่งงเดี๋ยวค่อยโอน มีคนมาคนเดียวไม่เป็นไรจำได้ที่เหลือไม่ต้องโอนนะเดี๋ยวเคลียร์กันทีเดียวหลังจบ
6400ใช่ไหมพี่
จ่ายแค่ 90% นะ
26400ใช่ไหม
526400ถูกต้องมาเลยใครแทงมาเลย ใครแทงทักมาใครแทงทักมา
0.9ถูกไหมล่ะน้ำ 0.9 ใช่ไหม
0.9 0.9 ถูกต้องเดี๋ยวโทนี่โทรมาแป๊บนึง ว่าไงน้อง
พี่น้อง
เออ
ปั๊บคอนมันด่ากันไม่ได้นะพี่ชาย
คือถ้าสมมุติว่ามันล่ากมาจากข้างนอกมันด่ากันได้ปกติ
ได้เหรอพี่
ใช่
ผมถามบุมแคร์ไปแล้วไม่ได้เหรอพี่
อ้าวไอ้เชี่ยแล้วน้องพี่ถามบูมแคร์บอก story ต่อเนื่องเอาไงเดี๋ยวบูมแคร์ตอบไม่เคยตอบตรงกันเลยนี่มีกรณีก่อนหน้านี้ไอ้ชาติหมาก็อีกทีนึง
พี่
เอาไงเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่ด่าก็ได้งั้นเดี๋ยวพี่บอกน้อง
ไม่ผมไม่ด่าว่าก็ได้ถ้าด่าได้ก็ด่า
เออโอเคโอเค
ใช่ไหม ตาม
เฮ้ยเอาเฟยแทงเอารวยเลยดีกว่า6 ล้านอ่ะ
เอ้าไม่รับเหรอ
รับหมดรับทุกยอดรับทุกยอดมาเลย
โอเครับนะโอเค
ไม่พิมพ์แบบบรรทัดเดียวได้ไหมจะได้แบบไอ้นี่พิมพ์บรรทัดเดียวได้ไหมแบบพิมพ์ชื่อแก๊งแล้วก็จำนวนที่แทงแค่นั้นพอ ไอ้ดีมึง mark อะไรเนี่ย สีแดงอ่ะมันอยู่นอกเมืองโอ้ยเหี้ย
นี่แหละที่มันน่าเบื่อ
526400มึงไม่เมมเบอร์กูเหรอไอ้สัตว์
มีโรงพยาบาลเมืองบนเลยนะพี่ บนนู่นเลย
เร็ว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  ใครแทงทักมา526400ไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้น
ไอ UK ชนะพี่งอนไหมเนี่ย
7777นี่เบอร์ใครวะ77เนี่ย
ก็บิดดิยากอะไร
ยังเฮดิวะ
เบอร์ผม
โอเค
กูแทงยังเฮอ่ะ
พี่ต้องเปิดโต๊ะบอลให้แทงกันเองในแก๊งอะพี่รวยผมบอกเลย
เออผีพนันพวกที่ผีพนัน
เมื่อก่อนผมอยู่มันตีผมแทงโต๊ะวิปริตแต่ผมแทงจนผมได้นาโนได้ปืน
เดี๋ยวจะรีข้อความนะใครแทงทักมาใหม่นะจะได้ไม่งงเดี๋ยวรีข้อความแป๊บนึงพิมพ์แค่ชื่อแก๊งกับจำนวนเงินนะบรรทัดเดียวพอ
แล้วบอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยจุดมันมีเมืองบนด้วยเหรอวะกูได้โคตรไกลเลยวะ
รีแล้ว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 ทักมาใหม่ทักมาใหม่รีแล้วทักมาใหม่เลย เออว่าไง สรุปแล้วเป็นไง
พี่มาคุยผมเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่สรุปแล้วเป็นไงพี่ทำไอ้นี่อยู่พี่ทำงานอยู่แต่โทนี่ถามเลยพี่จะได้แจ้งน้อง อะไรนะ
มาดิบุมแคดี้
พี่ทำงานอยู่มึงก็คุยมึงก็ถามมาเลยแล้วจะได้แจ้งน้อง อะไรของมึงวะไม่เอา พวกทำงานพี่ทำงานแกงกันอยู่
ไม่เอาไม่เอาบุมแคดี้
ก็กูจะคุยผ่านโทรศัพท์เนี่ย เฮ้ย
เขาบอกว่าด่าได้ที่แค่ตอรี่แก๊งเท่านั้นแบบว่าที่เป็นแก๊งอะแบบว่า
ก็สรุปก็คือด่าได้
ไม่แป๊บนึง แป๊บนึงนะอะไรนะ กิจกรรมที่เล่นเป็นแก๊งเท่านั้นด่าได้
กิจกรรมที่ได้เป็นแก๊งเท่านั้นด่าได้โอเคอ่ะสรุปก็คือป๊อปคอร์นด่าไม่ได้แล้วอ่ะโอเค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  เฮ้ยสรุปป๊อปคอร์นด่าไม่ได้นะป๊อปคอร์นบัฟไม่ได้นะ โอเค
เข้าไปมันทำ
เมื่อกี้มันหนีอ่ะ
ไม่เป็นไร
เข้าไปอ่ะ
ไม่เป็นไรคือเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้ไปถามมาแล้ว ยืนยันที่ด่าไม่ได้
เขาบอกว่าอะไรเขากลัวเหรอ
แล้วมันเข้าได้อะพี่
ด่าได้เฉพาะมันก็หนีไปแล้วทำไงคือมันด่าได้เฉพาะกิจกรรมที่เป็นสำหรับแก๊งเท่านั้นซึ่ง ไอกิจกรรมที่สำหรับแก๊งแม่งก็ห้ามเล่นกูก็งงเหมือนกัน <laughs> เฮีย เดี๋ยวแป๊บนึงหัวก่อน
ผมว่าเขาต้องบอกน้องเขาก่อน
ทำไงวะ
บอกเขาต้องเลิกหนีก่อนเข้าอย่าง
มันกลัวมันกลัวมันไม่ไหว
มันหนีเขามันต้องต่อเนื่อง
มันเสี่ยวอ่ะ
มันหนี
อ่ะทีนี้พี่มีคำถามฝากถามบูมแคร์
เบรกเหรอไม่โดนเบรกกิ้ง
คือแก๊งเองอ่ะหนีเข้าป๊อปคอร์นไอ้ที่เดี๋ยวกูไปบูมแคร์เอง เออ
รับหมด
เอางี้เดี๋ยวรอเดี๋ยวกูไปบูมแคร์ เดี๋ยวทำอันนี้ก่อน
กองตีรับได้นะพี่ดำน้องมันจะแทงเป็นกล่องตีอ่ะ
จะเปลี่ยนด้วยเลย
กล่องตีตอนนี้ rate เท่าไหร่
หนึ่งคืออะไรวะ
แสน300,000
ตัวเลขถูกต้องแต่ตำแหน่งผิด
เปิดเป็นไรตาย
มันอยู่ลูปลานสเก็ตช่วยกูช่วยกู
กำลังไปกำลังไป
9
ไม่โดนอะไรตายวะ
สเก็ต
เอ้าแทงกล่องตีสอง
เฮ้ยมันอยู่ลานสเก็ตเต็มเลย
ไม่มึงแทงเป็นจำนวนเด้ราคาไม่เกี่ยวเลยเพราะมึงแทงเป็นของอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว
กูอยู่ค่ายอยู่ค่ายว่าเต็มเลย
เพื่อนอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
จุลีนะจุลีนะ
เพื่อนช่วยพี่เฟยก่อนช่วยพี่เฟยก่อนช่วยพี่เฟยก่อน
เดี๋ยวไปช่วย
เฟย
เอาจัดแม่งมันดักแทง
มาร์คโดนอะไรมาร์ค
มาแล้วไอ้ด่ามันแล้วเต็มระบบแล้ว แม่งเจียวจัดแม่งมันดักผมกำลังไขรหัสตู้เซฟอยู่
ป๊อปคอนด่าไม่ได้นะสรุป
เดี๋ยวพี่ไปถามเลยว่าเขาบอกว่าด่าได้แค่กิจกรรมที่เล่นเป็นแก๊งเท่านั้นกูก็เลยงงว่ากิจกรรมที่เล่นเป็นแก๊งเนี่ยแม่งห้ามเราเข้าหมด แล้วจะไปด่ายังไง เฮ้ยอย่าลืมทักข้อความมาใหม่นะพิมพ์ชื่อแก๊งกับจำนวนเงินที่แทงนะ ยัง KUH นะ
ยังเค
ยัง KUH
ใช่ยังเค
ยังเค
เออว่าไง
ใครชนะแค่นี้ก็รู้แล้ว
เออว่าไง ก็นี่กำลังขับรถไปแป๊บนึง
เพื่อนพี่ตีเพื่อนผมอยู่เนี่ยแล้วผมไม่ออกไปไม่ได้เนี่ย
เออรอนึง
ไอ้เหี้ยเหมือนกันผมเลยอ่ะ
ผมน้องเบอร์เลอร์ครับไป22ครับลุงครับ
3คนนะ เยอะมาเยอะมาเยอะมาเยอะ
เพื่อนไม่อุ้มศพนะ
ไปช่วยเพื่อนบอกไหมพี่หรือว่าจะไป
ยังเคโดนปรับเมื่อวานเพราะบูมพูดไม่ตรงเออใช่อย่างไอชาติหมาเนี่ยไอท็อปก็โดนบูมแคร์บอกด่าไม่ได้วันนี้อยู่ดีไอจาไปถามว่ายังเฮที่ด่าได้ก็เลยงงปวดหัวหมดละ
และก็ช่วงนี้สนับสนุนโดย xenxei x Hold'em First Collection สามารถไปจัดกันได้นะครับที่ลิงก์ตรงนี้เลย